สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากคุณหญิงออโต้อิมพอร์ตนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมน้อง Taycan อีกรอบหนึ่งแต่ว่าจะพูดว่ามาชมรอบสุดท้ายก็ว่าได้ เพราะว่า Taycan จะไปแล้วนะครับผมจะไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับโชว์ว่าก่อนที่ผมจะส่งมอบรถ Taycan คันนี้ก็คือรถใหม่เลยนะครับผมอันนี้สั่งเข้ามาใหม่เลยเนี่ยผมมีการทำอะไรให้บ้างก่อนส่งมอบให้ลูกค้า เพราะผมก็ไม่รู้หรอกที่อื่นอะไรยังไงนะครับผมแต่ถ้าเกิดซื้อรถจากที่ผมนะครับอย่างเช่น Taycan คันนี้ ผมได้ นำรถคันนี้นะครับสไลด์ไปนะครับที่สยามในวันๆให้เขาตรวจสอบระยะตรวจสอบว่ารถคันนี้มีแคมเปญอะไรไหมอันนี้สำคัญนะครับผมเพราะว่าผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าไม่ได้ออกศูนย์มานะครับออก grey มาเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงเรื่องแคมเปญที่มีการ recall เพื่อไปแก้ไขนะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับมีการ recall ไปแก้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าระบบแบตเตอรี่เขานะครับผมก็คือการ coding ระบบใหม่นะครับในซอฟต์แวร์เขาซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในแคมเปญเราก็จัดทำให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะให้รถคันนี้นะครับอยู่สมบูรณ์ที่สุดตามที่ศูนย์เขากำหนดมาเลยคือตรงนี้สำคัญเพราะว่า Taycan หลายๆคันนะครับถ้าออกรถ grey มาคุณต้องไปดูตรงนี้นะถ้าคุณไม่แก้เนี่ยมันอาจจะในระยะยาวเนี่ยทำให้แบตเตอรี่คุณมีปัญหาได้ถ้าไม่ได้แก้ตัวแคมเปญนี้รถคันนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ไปเช็คความเรียบร้อยก็ครบหมดเลยตัว defect จากโรงงานนะครับผมเกี่ยวกับเซ็นเซอร์แอร์รถคันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วทำให้ลูกค้าเลยจะได้ใช้กันยาวๆไปไม่มีปัญหาเนาะอ่ะและอย่างอื่นที่ไปทำอะไรให้เขาเพิ่มเติมนะครับที่จริงลูกค้าก็ request มาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มนะครับผมก็มีเปลี่ยนฟิล์ม V-Kool มาให้นะครับตัว วี เค ให้เลยแล้วก็ wrap ใสนะครับผมกันรอย สาม เอ็ม ที พี ยู ให้ทั้งคันอีกนี่ก็คือแถมให้ลูกค้าไปเลยก็ขอขอบคุณทางลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับผมที่ไว้ใจเราให้เราดูแลแล้วก็ส่งมอบเพราะวันนี้น่าจะเป็น วันสุดท้ายแล้วที่น้องจะได้มานอนตรงนี้นะครับน้อง Taycan นี้จะได้มานอนอยู่ที่ตรงนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงมีที่นอนใหม่แล้วแล้วเราเดี๋ยวเราไปชมต่อกันแล้วกันนะพรุ่งนี้เป็นวันที่ส่งมอบที่ยิ่งใหญ่นะครับผมไม่รู้เลยสำหรับผมผมก็พยายามทำให้รู้สึกมี ความพิเศษเต็มที่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะเจออะไรขึ้นเจอกันป้า โอเคสวัสดียามเช้านะครับผมเมื่อคืนก็เป็นคืนสุดท้ายที่น้อง Taycan จะอยู่กับเราแล้ววันนี้ยานแม่มารับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปส่งให้กับทางลูกค้านะครับของเราก็ขอขอบคุณอีกรอบนึงเลยนะครับที่ไว้ใจให้เราดูแลรถของคุณให้นะครับ ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง ตอนแรกนึกว่ารถจะไม่ติดวันเสาร์โอ้โหล่อไปสองชั่วโมงเลยกว่าจะถึงอ่ะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผมก็แอบแบบแอบใจหวิวนะ คือเราเหมือนเรามันเป็นรถคันแรกของเราที่เราทำป้ายแดงเราทำนำเข้ามา แล้วได้มาส่งลูกค้าคือแบบมัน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 บอกไม่ถูกตอนนี้คือ feeling คือแบบ ทั้งคิดถึงมันทั้งดีใจกับมันทุกอย่างเลยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านลูกค้ากันต่อแล้วกันว่าลูกค้าจะชอบไม่ชอบอะไรยังไง อ่ะอีกสัก นี่บอกหกนาทีถึงละ โอเค ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวเอารถลงให้กับทางลูกค้านะก็ใช้เวลาจากเต็นท์สองชั่วโมง อ่ะ มา เอารถลงกัน ออกได้เลยใช่ไหมพี่ โอเค ขอบคุณครับ ก็ถึงบ้านคุณการแล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตเรียกคุณการเลยละกันเนาะก็อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถมือหนึ่งคันแรกของทางคุณหญิงเลยนะครับผมต้องขอนิดนึงดีกว่าว่าคุณการรู้จักได้ยังไงแล้วเชื่อมั่นอะไรยังไงนะครับ ขอแค่ feedback จากทางลูกค้าดีกว่าเอาตรงๆได้เลยไม่ซีเรียสครับ
อ่า ได้ครับก็เออที่จริงผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับต้องบอกก่อนนี้แต่ว่ามีรุ่นพี่คนนึงเขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันครับแล้วเขาก็เคยเห็น
ครับผม <laughs> ครับ ครับ ครับ
channel คุณแท็กอยู่แล้วเขาก็เนี่ยส่งมาให้ดูคือเขารู้ว่าผมอะสนใจ
ครับ
Taycan อยู่แล้วผมหารถไม่ได้
อ่า ครับ
ครับเขาก็เลยส่งเนี่ยไงมีสต็อกอยู่เพราะว่าคุณแท็กเพิ่งจะลงเช็คสต็อกหลังโควิด
ครับ
อ่าผมก็เลยเออน่าสนใจนะคันนี้ดูสเปคผมก็ดู option เอ้ยครบ
ครับ
เออครับก็เลยอ่าลองติดต่อดูแล้วก็เข้าไปเจอกัน
อ่าโอเคแล้วก็อ่า
ครับ
มั่นใจยังไงดีกว่า เพราะว่าอันนี้ต้องพูดเลยว่าผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วมีอะไรที่ worry ไหม อันนี้แค่อยากรู้เพื่อเราจะได้ไปปรับปรุง
ครับก็อ่าตอนแรกเลยบอกเลยว่าเออกังวลเหมือนกันนะครับคือคือซื้อมือหนึ่งอะครับเออไม่เคยซื้อกับเต็นท์อ่ะ
<laughs> ครับ ครับ อ่าใช่ใช่เพราะว่าของผมก็ทำแต่มือสองเป็นหลักอ่ะถ้าเกิดพี่เข้าไป่พี่ก็จะเห็นแบบมือสองเต็มไปหมดเลยครับ
นะผมก็เลยแบบ ใช ครับ ครับแต่ก็อ่ะจากที่ที่ที่ได้คุยกับคุณแท็กนะครับก็คือเออคุณแท็กบอกว่าอ่ะเรารับประกันให้โดยที่ใช้อู่
เอาซอสครับผม
Porsche ดูแลโดยเฉพาะเลยอ่ะตรงนี้ผมก็สบายใจขึ้นนะครับส่วนเรื่องเอ่อ
ครับ
option อื่นๆอะไรพวกเนี้ยก็คุณแท็กก็ดูแลให้เป็นอย่างดีคือผมขออะไรก็อ่ะก็ได้ตามนั้น
ขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญครับที่ที่ทำให้ตัดสินใจไม่ยาก
โอเค ได้เลยครับ
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขกับรถใหม่นะครับผมเฮงๆรวยๆ
ครับผม
แล้วก็
ครับ
ไว้เจอกันอีกคันหนึ่ง
อ่า <laughs> ได้ได้ได้
เพื่อเพื่อเพื่อ โอเคถ้างั้นวันนี้ขอไม่รบกวนแล้วละกันแล้วก็ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ปิดแค่นี้เลยบ๊ายบาย <laughs> ยังใจหายนะเหมือนแบบเอาเข้ามาเองเหมือนเป็นรถตัวเองอะ <laughs> เลือกมาเองด้วยแหละก็เลยแบบเหมือนผูกพันนิดนึง ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ๊ะกลับบ้าน <laughs> เหมือนขายรถตัวเองเปล่าไม่ใช่เลย ก็ปล่อยรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณณที่นี้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับที่ไว้ใจเราแล้วก็มาอุดหนุนรถ Taycan รถ ป้ายแดงรถมือหนึ่งคันแรกของทางคุณหญิงออโต้คุณหญิงอิมพอร์ตออโต้คุณหญิงออโต้อิมพอร์ตนะชื่อยังชื่อยังไม่ถาวรเลยตอนนี้ยังไม่เข้าปากเลยก็เดี๋ยวรอดูปีหน้าครับปีหน้าแน่นอนมากันแบบเทน้ำเทท่าแน่นะครับสำหรับรถมือหนึ่ง ก็วันนี้ ขอ bye bye อีกรอบนึง ไปแล้ว <laughs> โอเค นี่ คืออารมณ์มันยังมีอารมณ์อยู่ว่านึกว่าเป็นรถของตัวเองอยู่เลยคือรู้สึกแบบใจหายนิดนึงว่าไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าอ่าเราก็ทำการค้าอะไรอย่างนี้เราก็นั่นไงเบนซ์ แป๊บหนึ่งครับใส่ seat belt ก่อนครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับผมการมาส่งมอบรถให้ทางลูกค้าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แน่นอนตอนนี้เต็นท์คุณหญิงไม่ใช่แค่เต็นท์รถมือสองอย่างเดียวแล้วนะครับผมก็ทำรถมือหนึ่งด้วยใครที่หารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อมาทางเราได้เลยแน่นอนว่ารถทุกคันที่ผมเอาเข้ามานะครับผมจะดูแลเป็นพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยไม่ใช่แค่มือหนึ่งนี่หรอกมือสองผมก็ดูแลครบวงจรหมดอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราเป็นหน้าใหม่นะครับก็ฝากตรงนี้ด้วยละกัน สำหรับคุณหญิงออโต้อิมพอร์ตนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นรถอะไรรอบหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ย มาอีกเพียบแน่นอน รอดูแล้วกันสำหรับคุณหญิง พรีเมียม เอ้ย คุณหญิงออโต้อิมพอร์ตนะครับอ่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ขอไปหาอะไรกินแล้ว สวัสดีครับ